กลับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Tonight Show ครับและแน่นอนนี่คือช่วงทอล์กโชว์นะครับทอล์กโชว์ของเราในวันนี้ท่านผู้ชมคงเห็นแล้วว่าอุ่นหนาฝาคั่งเข้ามาเชียร์หนังเรื่องนี้ครับคู่กรรมและก็คู่กรรมนี่เคยทำเป็นทั้งภาพยนตร์และเคยทำเป็นทั้งละครมาแล้วหลายครั้งหลายหนแต่ที่พอยุคสมัยมันมาถึงยุคสมัยนี้สิ่งต่างๆมันเปลี่ยนแปลงโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมุมมองในการทำหนังมันจะเปลี่ยนไปด้วยไหม เปลี่ยนครับ M39 จับคู่กรรมมาทำใหม่ในมุมมองใหม่ในมุมมองซึ่งทันสมัยขึ้นในมุมมองซึ่งแปลกตาขึ้นในมุมมองซึ่งเปลี่ยนออกไปไม่ได้ตั้งใจทำหนังพีเรียดแล้วก็เหมือนบทประพันธ์เดิมทุกๆอย่างแต่เป็นการมองบทประพันธ์นั้นเข้าไปโดยเขาโครงเรื่องเหมือนเดิมทุกอย่างแต่วิธีการทำนี้เป็นวิธีการทำซึ่งสร้างให้เกิดความรู้สึกที่แตกต่างออกไป และในการเลือกตัวแสดงนั้นยากเหลือเกินครับใครก็ต้องยอมรับว่าเลือกโกโบริยากที่สุดในโลกแต่เขาเลือกได้เหมาะสมที่สุดณเดชน์รับบทโกโบรินางเอกอังสุมาลินยิ่งเลือกยากใหญ่เลยวันนี้ท่านจะได้พบกับนางเอกใหม่ล่าสุดแกะกล่องลิชชี่และแน่นอนผู้กำกับการแสดงและตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งคือนางเอกมีคู่มั่นอยู่แล้วนั่นคือในเรื่องก็คือวนัทเดี๋ยวท่านจะได้เห็นทั้งหมดว่าเขาเป็นใครกันบ้างและทำไมเขามาเล่นหนังเรื่องนี้แล้วหนังเรื่องนี้ทำไมท่าน ต้องดูขอเชิญท่านผู้ชมพบทั้งหมดจากคู่กรรมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีลูกสวัสดีครับสวัสดีณเดชน์สวัสดีครับสวัสดีครับบนนั่งครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับณเดชน์นั่งครับเชิญนั่งครับ ต้องขอบคุณอีกครั้งที่กรุณากับรายการของเรานะครับเมื่อกี้เจอกันในห้องก็พูดกันไปทีหนึ่งแล้วนะครับขอบคุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรียวเราต้องขอบคุณด้วยโบ๊ทนะครับวันนี้มานั่งกันอยู่ตรงนี้ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ในยุคนี้พศนี้ในเวลานี้ไม่มีใครพูดเรื่องอื่นนอกจากหนังเรื่องนี้
ครับ
ความรู้สึกหนักอกในใจทั้งหมดน่าจะไปลงอยู่กับพวกคุณทั้งหมดจริงๆ <laughs> ผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะมันมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายหลายหลากเหลือเกินบางคนก็อยากดูคู่กรรมแบบเดิมๆคืออยากจะดูคู่กรรมที่เขาเคยดูมาแล้วพระเอกต้องอย่างนี้นะและต้องเล่นอย่างนี้ต้องเดิน movement อย่างนี้นางเอกต้องเป็นอย่างนี้นะ ต้องไม่มีมัดจุกนะต้องไม่มีอะไรเขาก็อยากดูอย่างนั้นส่วนจริงๆแล้วเสรีไทยของเขาที่เขารู้จักก็คือคุณวนัทในเรื่องนะฮะซึ่งคือคุณโบ๊ทนี่แหละนะครับเขาก็ต้องการอยากจะดูว่าเป็นเหมือนกับผู้ดีอังกฤษนะฮะผมเผ้าตัดเรียบร้อยทำไมเอาหัวเซิงมาขนาดนี้ก็เซิงมาซะขนาดนี้นั่นเป็นเหตุผลทั้งหมดที่วันนี้เราต้องมาพูดคุยกันและทั้งหมดนี่มันเกิดจากผู้กำกับครับ เรียวเขามองคู่กรรม ในมุมของเขาเป็นมุมใหม่ถามว่าทำไมมองแบบนั้น
คือถ้าเรามองแบบเดิม เราก็อยู่ที่เดิมกันถ้าเรามองแบบไปข้างหน้าเราก็ไปข้างหน้ากัน
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเราไปข้างหน้ากันดีกว่าว่าแล้วเราก็เดินทางกัน
เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่คุณทำคงเหมือนเดิมทุกอย่าง
โกโบริยังตายเหมือนเดิมครับ
ยังตายเหมือนเดิม
ครับ
ไม่ใช่อยู่ๆโกโบริหาย
ครับผม
แต่ว่าความรักทุกอย่างยังโรแมนติกเหมือนเดิมแต่เวลาทุกอย่างมันเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อย
ครับผม
ผมขอกลับไปอดีตละ
ครับ
เลือกโกโบริ
ครับ
คุณคิดไว้ยังไง
การที่ใครจะมาเป็นโกโบริยากมากครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่ในใจคนทั้งหมดแล้ววันหนึ่งเขาต้องยอมรับว่าใครจะเป็นโกโบริเพราะนั้นส่วนตัวผมเชื่อว่าณเดชน์เป็นโกโบริได้ก็ติดต่อเขาทันที
ติดต่อเลย
ครับผม
ติดต่อณเดชน์ตูมปุ๊บไปทางณเดชน์เรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับณเดชน์ครับสวัสดีครับเขาติดต่อไปคุณรู้จักคู่กรรมไหม
รู้จักครับรู้จัก
เคยดูไหม
เคยดูในเวอร์ชั่นของพี่เบิร์ด
ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นคุณรู้จักแล้วคู่กรรมพอเวลาเขาบอกติดต่อว่าเล่นคู่กรรมเป็นโกโบริคุณรู้สึกยังไง
โอ้ย ใจตกไปอยู่ในตุ่มแล้วเพราะไม่รู้ว่า คือดีใจไหมถามว่าดีใจนะที่ได้เป็นที่ได้รับบทมาเล่นเป็นคู่เป็นโกโบริแต่ถามว่า แล้วไอ้พวกเรื่องของการแสดงเรื่องของเพราะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมผมจะแสดงเป็นยังไงผมจะทำมันได้ดีขนาดไหนไอ้นี่คือปัญหาที่ทำให้รู้สึกว่ามันกดดันตัวเองอยู่
ใช่ไหมแต่ถามว่าอยากรับไหมพอเขาบอกมาเป็นโกโบริรับไหม
ครับ รับครับ
นี่ แสดงว่าคุณก็ต้องรู้จักความยิ่งใหญ่ของคู่กรรม
แน่นอน
แล้วคุณก็รู้เลยนะว่าคู่กรรมเนี่ยเวลาทำมากี่หนในวงการบันเทิงบ้านเรานะครับมันยิ่งใหญ่จริงๆคุณเป็นหนึ่งในความยิ่งใหญ่ตัวนี้พวกคุณมารับเสร็จเรียบร้อยแล้วแน่นอนคุณเล่นแต่ทีวีไม่เคยเล่นหนัง
ครับผม โอ้
คุณไม่รู้หรอกว่าไอ้5 4 3 2กับ action มันต่างกันต่างไหม
ต่างครับ
ต่างนะเพราะพวกผมนี่5 4 3 2แล้วเริ่มนะผู้กำกับแต่ของพวกคุณพอเราจะเอาอะไรไอ้
ครับ
slate พอไม่นั่นพอที่มา action ใช่ป่ะ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
รับแล้ว
รับแล้วครับ
พอรับปุ๊บได้เล่นเลยหรือเปล่า
ก็ยังครับยังเพราะว่าช่วงนั้นก็ยังเป็นเรื่องของเวลาที่ยัง คุยกันไม่ลงตัวเพราะว่าผมตอนนั้นถ่ายละครอยู่ด้วยแล้วก็ไหนจะเรียนอีกไหนจะงานปะปายอีกอะไรเงี้ยครับผม
ก็เลยเคลียร์เวลากันเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยใช้เวลาเคลียร์กัน
8 เดือนครับ
นี่8 เดือนเต็มๆนะฮะระหว่างรอ8
ครับ
เดือนถูกไหม
ครับ
ได้โกโบริแล้วดีใจ
ดีใจครับ
เขาทำเวิร์กช็อปไหม
ทำเวิร์กช็อปครับ 8 เดือนนั้นเป็นช่วงที่สวยสำหรับผมมากทำให้ผมมีเวลาเขาจะมีคิวทยอยมาให้เดือนละครั้งสองครั้งซึ่งผมจะมีเวลาทำงานเริ่มต้น
โอ้ครับ
อุ้ยตายดูเยอะมากเลยนะเดือนละครั้งสองครั้งมาทำเวิร์กช็อปใช่ไหมเอาเขาเข้ามาใช่ไหม
จาก ครับ ครับผม ครับผม
เข้ามาทำเวิร์กช็อปโกโบริเป็นอย่างนี้นะ
ครับผม
ทำอย่างนี้นะ สิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้กำกับพูดกับเรานะครับว่าหนังจะสมจริงหรือไม่และดูแล้วก็จะเป็นโกโบริหรือไม่คือการพูดภาษาญี่ปุ่น
ครับ
ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
คุณพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหม
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลยคุณต้องมาหัดไหม
มาหัดฮะต้องมาหัดแล้วเราก็มี acting coach ที่เป็นชาวญี่ปุ่นอยู่ด้วยที่เขาสามารถพูดภาษาไทยได้พอประมาณหนึ่งแล้วก็ได้มานั่งคุยกันได้มาดีไซน์การแสดงว่าคนญี่ปุ่นจะเป็นยังไงกายภาพจะเป็นยังไงลักษณะนิสัยจะเป็นยังไงนะพูดยังไงอะไรเงี้ยครับ
ต้องค่อยๆไล่ไป
ค่อยๆเรียนค่อยๆเริ่มต้นไปเรื่อยๆครับ
ใน8 เดือนนั้น
ครับผม
พระเอกได้
ครับผม
นางเอก
ยากกว่า
โอ้ยยากกว่าอีกเหรอ
ครับ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหเป็นตัวที่แบบ ยากมากอายุ18 19แล้วต้องพูดภาษาญี่ปุ่นได้พูดภาษาอังกฤษได้พายเรือได้ว่ายน้ำเป็นและต้องโดนปั้ม
โอ้ ต้องโดนปล้ำ
เอาเด็กอายุ
ไอ้ตรงนี้
18มาไปบอกพ่อแม่เขายังไงดีว่าจะเอาไปปั้ม
โอ้คิดขนาดนั้นเลย
ใช่มันก็เหนื่อยคิดยากอยู่แล้วเล่นได้ไหมแล้วมาเล่นกับณเดชน์แล้วณเดชน์คนดูจะยอมรับไหม
โอ้
ก็
เต็มไปหมด และที่เต็มไปหมดเต็มหัวนี่เบื้องหลังนะท่านผู้ชมเบื้องหลังจริงๆเพราะฉะนั้นจะต้องมีตัวเข้ามา casting เต็มไปหมดเต็มจริงๆนะท่านผู้ชมมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกดูกันไปดูกันไปตลอด
ครับ
ทำไมมันลงตัวที่ริชชี่ครับ
เจอน้องเขาครั้งแรกผมพยายามบอกน้องลองโกหกสิการเล่นหนังคือการโกหก
อ๋อ
น้องเขาพยายามโกหกเต็มที่เลยครับ
ครับ
เขาโกหกไม่เป็น
อ๋อ
แสดงว่าเขาไม่โกหกและเขาพยายามมากผมเห็นความพยายามเขาแล้วบอกโอเคคนนี้เถอะคนเนี้ยพยายาม
อ๋อทั้งที่โกหกไม่ได้แต่เอาคนนี้
ครับผม ถ้าโกหกไม่ได้ก็ดีอย่างครับเขาไปโกหกเราแน่ๆเลย
ริชชี่รู้จักคู่กรรมไหมคะ
รู้จักค่ะ
รู้จักจากไหน
ตอนเด็กๆเคยอ่านเป็นหนังสือค่ะในห้องสมุด
อ่าฮะอ่านแล้วรู้สึกยังไงนางเอกเป็นคนยังไง
ก็เป็นคนใจร้ายค่ะแบบ
อ๋อเป็นคนใจร้ายมากจริงๆแล้วท่านผู้ชมครับริชชี่ยังเรียนหนังสืออยู่ตอนนี้เพิ่งอยู่แค่เพียงปี
ปีหนึ่งค่ะ
หนึ่งเพิ่งจะเข้าด้วยถูกไหมครับปีหนึ่งที่มหาวิทยาลัย
ค่ะ จุฬา
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะ
วิทยาศาสตร์กีฬา
วิทยาศาสตร์การกีฬาใช่ไหมครับและจริงๆแล้วเป็นเขาเรียกอะไรนะ นักแบดมินตัน
เยาวชนแห่งชาติค่ะ
ได้มากี่เหรียญแล้วครับทั้งหมดเนี่ย
กีฬาเยาวชนแห่งชาติได้1เหรียญค่ะ แต่ว่าตีมาตั้งแต่5 ขวบแล้ว ก็แข่งมาเยอะมากค่ะ
จนมาถึงวันนี้
ใช่ค่ะ
ทำไมมาเล่นหนังครับ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็บอกว่าเป็นโอกาสที่ดีก็อยากให้ลองดูค่ะ
วันแรกพอเขาบอกว่าเอาเรารู้สึกยังไง
ก็ดีใจค่ะ
ดีใจครับนี่ดีใจแล้วนะฮะ
สุดเลยพี่
นี่ดีใจสุดแล้วนะนี่สุดแล้วนะ แล้วมีความลับอย่างหนึ่งนะอยากจะบอกให้พวกเรารู้ท่านผู้ชมรู้ด้วยนะครับวันแรกพอบอกจะเล่นหนังตัวเองได้เป็นอังสุมาลินพระเอกชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่ณเดชน์
ชื่อพี่ณเดชน์รู้จักณเดชน์ไหมครับ
เคยเห็นบ้างค่ะแบบตาม ป้ายโฆษณาตามหน้าเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย
น้องบอกว่าคุ้นหน้าผมมากเพราะเห็นผมตามป้ายแต่ว่ามาเจอเราจริงก็เล่นกับผมไม่เกรงแต่ไปเล่นเกรงกับพี่โบ๊ทมากกว่าเพราะเห็นผมบ่อยแล้ว
อ่า อ่า อ๋อเหรอพูดอย่างนี้เลยเหรอ
แต่ไม่เกรงผมตัวจริงใช่ครับ
พูดอย่างนี้เลยเหรอ ก่อนหน้านั้นเขาไม่รู้จักคุณเลยนะ
ครับ
คุณอยู่หลังเขาเหรอครับ ไม่รู้จักจริงๆนะฮะเป็นคนที่ไม่รู้จักไม่น่าเชื่อเลยนะเขาใสมาก
ใช่
ใสจริงๆนะฮะแล้วตัวจริงแบบใสมากและที่บอกคำว่าความพยายามต้องถามณเดชน์ เวลาคุณมาเจอนางเอกครั้งแรก คุณรู้สึกไง
เจอน้องครั้งแรกเนี่ยน้องไม่พูดเลยฮะไม่พูดคือเหมือนกับเขานิ่งๆเรียบร้อยเงียบๆแล้วก็รู้สึกว่า แปลกนะเราไม่เคยเจอผู้หญิงแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลยนะแบบว่าเจอแบบว่า เด็กแบบว่าเพิ่งอายุแบบ18 19อย่างเงี้ย <laughs> แล้วมาเจอครั้งแรกก็แบบพยายามชวนคุยกับน้องเขาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าน้องเขาเงียบจังเลยเนาะอะไรเงี้ย
แล้วคุณรู้ไหมระหว่างที่คุณชวนคุยกับน้องเขาน้องเขาพูดกับคุณว่าไงรู้ไหมเขาพูดว่าอะไรวะ
ก็ค่ะ ดีค่ะ
แล้วเขาพูดว่าไงแล้วเวลาคนถามว่าณเดชน์เป็นไงเขาตอบว่าไงคุณรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ณเดชน์พูดมาก ใช่ไม่ใช่พี่ณเดชน์พูดมากไหม
พี่ณเดชน์พูดเก่งค่ะ
อ๋อพูดเก่ง พี่ณเดชน์ก็พยายามจะสร้างความสนิทสนม
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ที่พอคุณเห็นความใสขนาดนี้เห็นแบ๋วซะขนาดนี้คุณคิดไหมเขาจะเล่นได้
จริงๆแล้วพอระยะเวลาที่ผ่านไปที่เราเวิร์กช็อปด้วยกันหรือว่าในขณะที่ถ่ายทำเนี่ยรู้สึกว่าพัฒนาการน้องเขาเกิดขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว
จริงเหรอ
ใช่ครับก็จะมีแบบบางฉากที่เป็นฉากซีนอารมณ์ใหญ่ๆเงี้ย รู้สึก happy กับเขาที่บอกว่าเขารู้สึกว่าเขาเล่นได้จริงๆอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจก็เลยถามเขาว่าเนี่ยเป็นไงบ้างพอ cut แล้วก็ถามว่าเป็นไงบ้างรู้สึกดีไหมเล่นได้ไหมรู้สึกแบบรับส่งอารมณ์กันไหมน้องเขาบอกว่าเล่นได้เขายิ้มออกมารอยยิ้มตรงนี้ถึงแม้ว่าจะพูดคำเดียวแต่ว่ารอยยิ้มที่เขายิ้มออกมามันเหมือนกับว่าเขาภูมิใจตัวเองมากๆเลยครับผม
จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
โอ้โห ได้แค่นั้นนะนางเอกของคุณนะครับตอนคุณเลือกเข้ามาเนี่ยคุณหนักใจไหมครับ หนักใจสุดๆเลยใช่ไหมครับ แต่ทำไมท่านผู้ชมคงสงสัยว่าแล้วทำไมถึงเลือกนางเอกคนนี้เพราะ คู่กรรมครั้งนี้ท่านต้องดูเองท่านจะเห็นนางเอกในอีกวิวหนึ่งเลยในความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่งในทุกๆซีนที่ถ่ายเขาพอเห็นตาเธอเห็นความรู้สึกเห็น movement เห็นการก้าวของเธอเห็นการเยื้องของเธอผมพูดตรงๆถ้าเป็นผมณเดชน์ผมไม่หนักใจเลยต่อให้เขาไม่เคยเล่นหนังเลยก็ตามแต่ผมมีความรู้สึกว่าเขาคือณเดชน์และเขาทำได้จากที่เราเห็นงานเขามาโอเคนางเอกพอคุณเอานางเอกมาเวิร์กช็อปเป็นไงบ้าง
เขาตบได้หนักมากครับ
จริงเหรอ
ครับเขาเป็นนักแบด
เหรอหนักไหม
โอ้โหพี่ โอ้โหพี่หยุดทุกอย่างได้เลยครับเป็นฉากที่ผมต้องพุ่งเข้าไปหาเขาแล้วเขาตบหน้าผมแล้วผม
เหรอ งงจริงเลยนะ
รู้ถึงรสชาติของนักแบดครับมือนักแบดเป็นยังไง
ลิชชี่ทำไมไม่ตบเล่นๆเหรอคะ
พี่เรียวบอกว่าถ้าตบเบาจะต้องแบบเทคเอาใหม่อะค่ะ
อ๋อ ให้ตบไปเลย
ใช่ค่ะบอกว่าถ้าเราตบไม่จริงอะพี่เขาจะต้องเจ็บหลายรอบนะ
อ๋อ
ถึงเราจะแต่งงานกับนาย เราก็จะเกลียดนาย เอาไปจากชีวิตเรา
มาอีกตัวหนึ่งคือตัววนัททำไมเป็นโบ๊ทครับ
เขาไม่เหมือนวนัทดิ เขาไม่เหมือนวนัทในบทประพันธ์ ซึ่ง ใครจะมาชนกับณเดชน์
ใช่
ผมว่าต้องแข็งแรงมากนะ
ใช่ใช่คุณพูดถูกใครจะมาชนกับณเดชน์แล้วถ้าเกิดชนแล้วมันดูด้อยกว่าตั้งแต่เริ่มเห็นซีนแรกก็ไม่ต้องดูแล้ว
ตั้งแต่แรก ครับผมว่าเด็กยุคนี้ชอบล็อกเกอร์
เอาเลย
เอา
อ้าวคุณเอาเขาเขาเอาคุณหรือเปล่าเขาบอกติดต่อไปปุ๊บคู่กรรมคุณว่าไง
ถามแม่ว่านัทเป็นใครแม่
แม่เล่าให้ฟัง
วันนัทเป็นเสรีไทยมาดสุขุมเหมือนอยู่ในยูนิฟอร์มของเครื่องแบบ
กัปตันอเมริกัน
ผมสั้น เอาละ ตัดผมแน่เลย say no แน่นอน
ไม่เอา
ไม่คิดจะเอาวัน
ถ้าตัดผมไม่เอา
ไม่เอาอุดมการณ์
อ๋ออุดมการณ์รักผมมากกว่าอุดมการณ์ ไม่เอา
ก็ คิดในใจเราปฏิเสธแน่นอนวันนั้นก็คือเข้าไปคุยกับพี่เลียวว่าตั้งใจจะปฏิเสธพี่เขาแต่ว่าพอเริ่มคุยกัน
ครับ
ไม่ใช่เลยพี่เลียวคือตีความเราใหม่หมดเลยเป็นวนัทใหม่ที่ถูก มองใหม่โดยพี่เลียว แล้วก็เรามีความเห็นตรงกันอย่างวนัทเสรีไทยน่าจะเป็นทางเซอร์เหมือนเชกูวาราอะไรเงี้ยคือซึ่งผมอินอยู่แล้วก็ โหชอบเลยทีนี้แบบ ต้องเล่นแล้วล่ะ
เอาเลย
เท่
ได้หมดละ3ตัวหลักๆตัวอื่นๆมีอีกเต็มเลยแต่ว่านี่คือ 3ตัวหลักๆได้เสร็จเรียบร้อยหนังเริ่ม
ครับผม ครับผม
คุณมีเหตุผลของคุณ ผมมีหัวใจของผมก็พอแล้ว
誰もが気持ちに訳を求めるけれど今
こう言っててくれる。
ただ伝えたい思い
あなたを
他には
愛しています。
いらない。